มาต่อกันฮะ เมื่อกี้เน็ตหลุดนิดนึง มือลั่นนะ มือลั่นไปโดน มือลั่นไปโดนก็เดี๋ยวมาต่อกันหนึ่งไลฟ์ต่อจากเมื่อกี้นะครับ อ่า มามามา เดี๋ยวเรารอสัญญาณมาก่อนนะครับ ทาง YouTube และ Facebook มากันยังเอ่ย อ่ะไปดูต่อของนะฮะ อย่างที่บอกว่ายังไม่มานะครับ เมื่อกี้เราแจ้งไปแล้วว่าของยังไม่มา ยังมาไม่ครบ เพราะว่าตอนนี้กำลัง set up กันอยู่นะ ราคาก็ยังไม่มี เดี๋ยวต้องรอดูในฝั่งของวันพรุ่งนี้เพิ่มเติมกันนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเอามาโหลด ซี พี ยู ก็จะเป็นตัว Core Ultra ห้า นะครับ สองสองห้า เอฟ อืมแล้วก็จะเป็นตัว Core ไอ ห้า นะครับ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ส่วน เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้น่าจะของขาดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันไม่เห็นเลยนะมีเป็น เจ็ดสิบสอง ที่เยอะหน่อยในช่วงนี้ มี เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็แรม ตอนนี้ราคาแรมเป็นไงบ้างพี่ แรงไหม
ก็
จะเอาเรื่องอยู่ใช่ไหม
ใส่เครื่องนี้เอาเรื่องเลยครับราคา
ถ้าสักสามสิบสอง อย่างอย่างตัวนี้พี่ มันประมาณสักเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอเท่าไหร่แล้วนะพี่วุฒิ
มี โอ้โห
ใช่ฮะใช่ขึ้นไปข้นาดนั้นแล้วครับ
ห้าหกพันแล้ว โอ เพราะจำได้ว่าครั้งก่อนเราเห็นต่ำสุดประมาณ สามสี่ พันก็พอได้นะนี่ที่ถามเมื่อกี้เลย เริ่มราคาแรมขึ้นจริงๆ อย่างที่เราบอกกันนะครับ ก็คือแรมตอนนี้ ห้าหกพัน ขึ้นจริงๆนะข่าวที่ทุกคนได้ยินเป็นข่าวจริงนะอ่าก็นะ เดี๋ยวลองไล่ดูแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตอนที่มันมาแล้วจริงๆนะครับ ของมาครบแล้ว ส่วน ซี พี ยู ก็ยังกำลังทยอยมาอยู่นะครับอ่ะอันนี้คือบรรยากาศภายในงานเนาะใครมีคำถามก็สงสัยก็ถามเข้ามาได้เมื่อกี้ไลฟ์เราหลุดไปนิดนึงนะครับอืมแรมอย่างที่เห็นเมื่อกี้ราคาขึ้นเลยนะครับ ราคาขึ้นจริงๆ แล้วก็นี่คือบรรยากาศเนี่ยใครมีคำถามก็สงสัย ระหว่างนี้ก็ถามเข้ามาได้นะครับ มาต่อกันจากเมื่อกี้ในไลฟ์นะครับ เมื่อกี้หลุดไปมาต่อกันนะฮะอ่ะใครมีคำถามเกี่ยวกับคอมทรงคอมเซ็ตต่างๆ ก็ มาดูกันได้นะครับ มาถามกันได้แล้วก็มาดูคอมเซ็ตกันได้ มีให้เลือกหลากหลายเลย เมื่อกี้เราไล่ดูกันแล้ว แต่นี่คือตัวจริงนะครับ อันนี้กระตุกจิตกระชากใจก็จะมีสีขาวกับสีดำให้เลือกกันนะสองสีเลยนะสองสีสองสีแบบนี้อืมหกสิบสี่หกพันประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้ถ้าเป็นสามสิบสองหกพันเอ่อสองสามสิบสองห้าพันหกก็ประมาณหกเจ็ดหกพันอ่ะตีซะห้าหกพันถ้าหกสิบสี่ก็คูณสองน่าจะมีให้เห็นเป็น เก้าพัน ถึงหมื่นนั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันนะครับ เรื่องราคาเนาะจะมี mini พี ซี แล้วก็ Raspberry Pi กับอุปกรณ์เสริมขายด้วยไหมคุณ Excel Raspberry Pi ผมค่อนข้าง คิดว่ามั่นใจว่าไม่น่ามี แต่ถ้าเป็น mini พี ซี อย่างกลุ่ม Windows น่าจะมีนะครับมันเฉพาะทางเนาะอาจจะไม่ได้มีเข้ามา คุณเขานะครับ Deepcool มีครับ มีภายในงานนะฮะ มาเดินดูกันได้นะครับสำหรับ Deepcool นะ อ่ะแล้วก็ ในส่วนของ อื่นๆใดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมเซ็ตไล่มาเลย ราคาต่างๆ แล้วก็จะมีเซตที่เป็น Core Ultra จะแถมเกมอย่างที่เราบอกไปเนี่ยอ่ะคุณอามาดูใกล้ๆนิดนึง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่แถม สี่ เกมกับ Core Ultra ทั้งหมดนะครับในเฉพาะ speed นะฮะเฉพาะ speed ก็จะได้ตัวนี้เป็นตัวแถมไปเลยนะครับ โอ้แจ่มมาก สำหรับของแถมในรอบนี้โอ้โหแจ่มจริง อ่ะคุณวาสวัสดีแรมผ่อนได้ไหม เออผมลืมถาม condition ผ่อนเดี๋ยวผมไปถามให้แรมแรม Intel กับ เอ เอ็ม ดี ใช้ตัวเดียวกันได้ไหมคุณอธิวัฒน์อภิวัฒน์นะครับ มันจะมีบางตัวที่ใช้ได้ทั้งคู่ และบางตัวที่ใช้ได้เฉพาะ Intel หรือ เอ เอ็ม ดี เท่านั้น อย่างยกตัวอย่างเช่น Klevv บางรุ่นน่ะ จะใช้กับ Core Ultra ไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ Microcode ใน BIOS อาจจะไม่ sync กับแรมเนาะดังนั้น แนะนำเช็คที่หน้าแผงแรมก่อนก็ได้ครับ ไม่ใช่แผงแรมกล่องแรมมันจะมีระบุไว้ว่าเหมาะกับใคร Intel หรือ เอ เอ็ม ดี หรือสอบถามพนักงานก่อนก็ได้ แต่หลักๆที่ผมไม่ค่อยเจอปัญหา ก็จะเป็นพวก Kingston นะฮะหรือ Corsair นะฮะที่ใช้ได้หมดเลยนะครับ โอนเงินสดลดพันห้าไหมครับ โอนเงินสดลดครับคุณสลัน โอเอ่อเงินสดก็ลดเหมือนกัน เงินสดลดเหมือนกัน โอนก็ลดเหมือนกัน เงินสดก็ลดเหมือนกัน แต่รูดเต็มไม่ได้นะ รูดบัตรเครดิตไม่ได้นะครับ รูดบัตรเครดิตก็จะเป็นราคานี้นะครับ ปกติที่ขึ้นป้ายอยู่นะครับ แต่ถ้าโอน สด ลดพันห้าทุกเซตนะครับ โอนสดลดพันห้าทุกเซตนะครับอ่ารีวิวเครื่องขาวหน่อย อ่ะได้มา เครื่องขาวตัวนี้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อนแล้วกันสำหรับเครื่องขาวชื่อว่ากระชากใจนะครับ ซี พี ยู Core Ultra สองสองห้า เอฟ นะครับ เมนบอร์ดเป็น บี แปดหกศูนย์ เอ็ม เค ซี เอส เอ็ม ดี ดี อาร์ ห้า การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บัตร หกพัน อันนี้แค่แรมก็ ห้าพัน แล้ว ห้าหกพัน แล้วนะ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็ Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ Xigmatek แปดสิบ Plus Bronze เป็นเคส Xigmatek Alpha M ไว้ ซึ่งตัวนี้นะครับถามว่าจุดเด่นของมันคืออะไร จุดเด่นของมันก็คือนี่เลยตัวเคสขาว แล้วก็ตัว ซี พี ยู เป็น Core Ultra ดังนั้นเวลาที่คุณใช้งานด้านของการทำงานด้านของ เอ ไอ เล่นเกม เขาทำได้ดีไร้ปัญหาอยู่แล้ว การ์ดจอเองเป็นสีขาว สาม พัดลม ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็เหมาะกับการเล่นเกมในระดับ สอง เค ขึ้นไป ดังนั้นเล่นเกมได้ไร้ปัญหาปรับสุด สอง เค ได้เลย สี่ เค ได้ไหมพอไหวนะครับ สี่ เค พอไหว เปิดพวก Frame Generation ช่วย ซี พี ยู ยัง ซี พี ยู แรงอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคต ส่วนตัว RAM นะครับ ก็จะเป็น RAM Klevv รุ่นที่รองรับกับ Core Ultra ดังนั้นก็ใส่ได้สบายๆนะครับ ส่วนไฟนะครับ ดูซิว่าปรับได้ไหม ไฟก็ปรับได้นะครับ ไฟก็ปรับได้นะอ่าสบายๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ใช่เอ๋ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณอาร์มพาไปดูอื่นๆนิดนึงไปดูจอก่อน
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูโซนจอนะครับ บางแบรนด์ยังไม่ได้ติดราคานะครับ บางแบรนด์ยังไม่ติดราคา พรุ่งนี้น่าจะ ครบถ้วนนะฮะ ทุกแบรนด์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาเดินกัน แบบครบๆนะฮะ
แต่ไม่ให้สอยดาว
อ่ะผมกลับมาแล้ว
อืม
เมื่อกี้ให้เขาดูคอมนิดนึงเพราะว่า มันมีเหมือนไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรบางอย่างก็เลยให้เขาไปแก้เดี๋ยวเรากลับไปดูกันต่อแต่นี้ก็เป็น gaming gear นะครับมิกงมิกุก็จะมีมาวางจัดแสดงเป็นโอเมนนะครับนี่เลยแล้วก็ โอ้โหเพียบนะจอเจอต่างๆ mini พี ซี ต่างๆนี่ แล้วก็โอ้โหขาจงขาจับจอคีย์บงคีย์บอร์ด ครบ อันนี้เนี่ยเป็น Ajazz นะเนี่ย ใช่ไหมอ่านี่จริงด้วย Ajazz เพราะว่าเราเคยรีวิวกันไปผมจำได้ จอ Dell Alienware ถ้าในบูธยังไม่เห็นแต่ว่าน่าจะอยู่ใน โซนนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้อาจจะ พรุ่งนี้อาจจะมาตั้งแต่ต้องดูว่ามีโน้ตบุ๊ก แล้วมีจอไหมมีอื่นๆไหมรอติดตามตรงนี้อีกทีนึงนะครับในโซนนี้อาจจะมีมาวางอันนี้เป็นโซน Dell นะฮะแล้วก็การส่ง เผื่อคนไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะฮะการจัดส่งเขาก็จะมี เอ่อจัดส่งถึงบ้านสามร้อยบาทนะครับเพิ่มเงินสามร้อยบาทจัดส่งถึงบ้านแล้วก็จัดส่งถึงสาขาใกล้บ้านนะครับไปรับที่สาขาสปีดใกล้บ้านฟรีนะครับแล้วก็ มีเอ่อสปีดรับหิ้วในวันศุกร์แต่ต้องดูว่าของเหลือหรือเปล่านะครับของเหลือหรือเปล่านะนะ ฝั่งของ YouTube ก็อ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมก็ถามกันเข้ามาได้เด้อ gaming gear หูฟังเมาส์อ่ะไปดูกัน gaming gear หูฟังเมาส์ gaming gear <coughs> หูฟังเมาส์ชุดน้ำ Ocypus Sigma นะครับคุณฮายโย ที่นี่ไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีแต่ว่าในงาน จ่ายสดครึ่งหนึ่งที่เหลือรูดบัตรได้ไหม จ่ายสดครึ่งหนึ่งที่เหลือรูดบัตรได้ครับแต่ถ้าเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วคุณแบ่งครึ่ง มันจะไม่เข้าแคมเปญลดพันห้านะ นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้อง จ่ายครึ่งหนึ่งสมมติ สามหมื่น คุณจ่าย หมื่นห้าพัน แล้วผ่อนอีก หมื่นห้าพัน อย่างนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกเมาส์หูฟัง gaming gear ตามคำขอเลยก็คือ Razer นะสำหรับ Razer ก็จะเป็น component เพียบนะฮะราคาดีๆทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นราคาลดพิเศษ DeathAdder วี สี่ Pro วี สาม Pro Viper นะครับ วี สาม Pro วี สาม Pro Sentinel วี สาม Pro ขาวนะครับ แล้วก็โอ้โหนี่เพียบเลย อ่ะมาดู price list กันดีกว่า อันนี้เป็นราคา price list นะครับ Viper วี สาม DeathAdder ต่างๆ นี่ มีช้างอีกแล้ว แล้วก็ Barracuda นะครับ Black Shark นะครับ Siren นะสำหรับไมโครโฟน หูฟังนะป้าจะดูยากสักหน่อยหนึ่งอืมนี่สำหรับตัวอุปกรณ์ของ Razer นะอ่ะ ไปกันต่อ เพียบเลย คีย์บอร์ด Ajazz โน้ตบุ๊ก gaming มีตั้งหรือยังยังไม่มีครับ ที่มีเขาจะคลุมผ้าไว้แล้วก็ไปรื้อก็อาจจะดูไม่เหมาะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นขาจับจอแขนจับจอนะครับ อันนี้เป็นมิกุ ASUS อาร์ โอ จี ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นหูฟังของมิกุนะครับ มีฝั่งของ SteelSeries HyperX มากันครบแต่ราคาอย่างที่บอกว่าวันนี้เรายังอยู่ในช่วงที่จัดของอยู่ ของมันก็เลยยังมาไม่ครบก็จะมาบางส่วนนะครับ Logitech ต่างๆ ก็กำลังเตรียมกันอยู่ตรงนี้ เอส เอส ดี ยังไม่มานะครับยังยังวางกันไม่ครบนะฮะยังวางกันไม่ครบโซนโน้ตบุ๊กยังปิดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูโซนโน้ตบุ๊กอ่ะว่ามันปิดอยู่จริงๆนะ นี่เนี่ยก็จะปิดแบบนี้อยู่ แล้วก็ไม่มีเครื่องด้วยนะครับ ไม่มีเครื่องด้วยอ่ะแบบนี้เลย จอ สามสิบสอง นิ้ว โอ แอล อี ดี ปกติเล่น ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง มีให้ดูไหมครับ มีครับมาดูในงานได้นะฮะคุณโรสสเปคเนี่ย ยังไม่มา ยังไม่มา เอ็ม ทู ก็ยังไม่มาเมื่อกี้มีมาแค่ตัว สอง ตัวเอง ของยังไม่โหลดนะของโหลดยังมาไม่ครบ ราคาแรมโดยรวมเป็นยังไง สามสิบสองกิกะไบต์อยู่ประมาณ น่าจะมี ห้าหกพัน ให้เห็นราคาเพิ่มขึ้นประมาณ พันถึงสองพัน บาทนะครับสำหรับตัวแรมในความจุ สามสิบสอง นะอ่าแต่ถ้าเป็น สิบหกกิกะไบต์ก็น่าจะอยู่ช่วงขยับขึ้นมาเกือบ สามพัน แล้วนะนะโน้ตบุ๊กยังไม่มาน่ามีราคานี่เป็นแท็บนี่ว่ะนี่แต่เขายังไม่แปะแล้วไปเรื่อยก็น่าเกลียดนิดนึง <laughs> ไม่เอาเนี่ยเขาเรียงไว้ดีๆ เดี๋ยวเขาหาไม่เจอเดี๋ยวเราซวยนะครับ ส่วนนี้เป็นคอมเซ็ตต่างๆ ก็มาให้ดูกัน ปลั๊กไฟมีครับ อุปกรณ์เสริมมีแล้วก็เคสรุ่นต่างๆ เพียบเลยนะฮะเคสขอนอกเรื่องนิดนึงน้องคนเสื้อขาวเมื่อกี้มีแฟนหรือยังครับผม มาถามเองครับผม <laughs> เดี๋ยวเมียเมียจิกหัวเอานะครับอ่านี่เคสเคิร์ดต่างๆ อันนี้เขายังวิววิววิวไม่เลิกเลยตรงนี้อาจจะจัดของกันอยู่แหละ เฮ้ย เริ่มมาแล้วเว้ยเออแรมเริ่มเริ่มแรมแรมเริ่มเริ่มนี่ เอส เอส ดี มาแล้ว นี่ เก้าเก้าศูนย์ Evo Plus นะครับของ Samsung นี่ เก้าเก้าศูนย์ Evo หนึ่งเทราไบต์นะครับ High Semi นะครับนี่ อันนี้แรมที่เราเห็นกัน สามสิบสองกิกะไบต์นะเมื่อกี้เราพาไปดูประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทต้องดูราคาเต็มๆวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นะแล้วก็มีพวก อุปกรณ์ต่างๆเพียบการ์ดจอเมื่อกี้ถามมาตัว Prime ใช่ไหม นี่ไง ASUS Prime มีไหมอยู่นี่เลย นะครับจังหวะพอดีสามพัดลมนะครับก็มาซื้อกันได้ ห้าศูนย์ศูนย์ Ti
ไอ้นี่มันน่าจะอยู่ของเฮียแล้วมั้งดูแม่งเปลี่ยนสี
Prime นี่แล้วก็ ซี พี ยู ก็เริ่มทยอยมาจัดเรียงแล้วแต่ราคาเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งในช่วงเช้าแล้วกันปรินเตอร์มีขายเช่นกันครับอยู่ด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นกันด้วยในทุกๆวันนะครับตั้งแต่ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วง สิบเอ็ดโมงจะมีแจกส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับ ยกเว้นวันศุกร์จะมีเพิ่มเป็นรอบบ่ายอีกหนึ่งรอบนะครับ เครื่องสำรองไฟ นะครับรุ่นต่างๆก็มาติดต่อสอบถามได้เขาจะมีแนะนำ ตรงนี้เลยอุปกรณ์เสริมปลั๊กเปิ๊กก็จะมีในฝั่งด้านนี้นะครับก็มาดูได้เช่นกัน นี่พวก external ที่มันใส่พวก hard disk อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่องเออ enclosure ผมขออภัยใช้คำผิดไปนะพวกกล่อง เอส เอส ดี นะก็มีเหมือนกัน เออแล้วเราก็ลืมอีกแล้วเราก็จะไปดูเรื่องผ่อนนะเราไปถามเรื่องผ่อนดีกว่า
ผ่อนแรมใช่ไหม
ผ่อนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง ตืดตืดตืดนี่ดีกว่าเราเจอเป้าหมายล็อกเป้าแล้ว ตืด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  อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เขาปิดไว้อยู่ คุณพาร์ทคุณพาร์ทครับ สวัสดีครับ อ๋อติดสายอยู่ใช่ไหมโอเคเราไปทางนู้นดีกว่า ไปติดสายอยู่
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นไปถามโปรผ่อนกัน
Thunderbolt technology, featuring a single high-speed port to handle all your needs. Multitask with ease. three D performance architecture.
ดี ไอ วาย เราผ่อนได้ไหมครับรอบนี้
Streaming and A I performance.
ผ่อนเท่าขั้นต่ำเท่าไหร่ครับผม
Performance you crave with the efficiency you need.
เอาเป็นชิ้นโซนเนี้ยครับ
Intel Core
ซื้อสมมติซื้อแยกอย่างเงี้ย
Processors.
ถ้าซื้อแยกต้องดูยอดนะครับ
Ready for anything.
ประมาณสองหมื่นขึ้นไป
อ๋อโอเค ครับผมก็ ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปนะฮะสำหรับตัว ดี ไอ วาย ซื้อแยกนะครับเป็นรายชิ้นแบบนี้เอามาผสมผสมกันได้ เอ็ม ทู ใน setup เป็นสองเทราไบต์ได้ไหมนะฮะคุณไฮโยนะครับมีให้แลกซื้อด้วย สำหรับตัวที่รองรับก็สามารถซื้อหนึ่งเทราไบต์ตัวมาใส่ได้นะครับมีราคาพิเศษให้นะครับ รบกวนถามราคา เอส เอส ดี ให้หน่อย เดี๋ยว เอส เอส ดี ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ระบบยังไม่เรียบร้อย จะได้แค่ราคาปากเปล่า ซึ่งมันยังไม่แม่นยำพอ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ผมถามให้นะ ผมเห็นคอมเซ็ตพิเศษของ ADBIG บางคนไม่สังเกต add-on ซื้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ราคาโคตรถูก ไหนว่า ฝั่งนู้น นี่ ใช่ถูกจริง สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบ นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบ อืม
เซตติดคริ
มีหลากหลายเซตเลย ราคาดีจริงๆนะครับ งานจัดที่ไบเทคบางนานะครับ มากันได้ก็ต้องแต่วันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ มะรืน เสาร์และอาทิตย์มาได้เลยนะครับ มาได้เลย อ่ะ นี่ก็คือสำหรับตัวงานนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์กันแล้วนะครับ ไปพักผ่อนเตรียมตัวพรุ่งนี้ต่อ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เอ้ยข้าวเย็นเลยเนี่ยนะฮะ การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี มารุ่นไหนบ้างก็ เก้าศูนย์หกศูนย์ เนาะ เป็นตัว เอ็กซ์ ที แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ ไบเทคบางนานะสำหรับตัวงานนะคุณนุ๊กนะครับ ปรินเตอร์มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็มีมาเช่นกันนะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของอื่นๆ Facebook ล่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย จอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คให้นะว่าผ่อนได้หรือเปล่านะ คอมเซ็ตมีส่วนลดซื้อจอด้วยไหมมีครับ คุณสารันเดี๋ยวผมขึ้นให้ใน Facebook นะครับ Ultratech อ่ามาดู มาดูนี่กันดีกว่า Ultratech Ultratech อ่าสวัสดีครับ Ultratech ครับ ราคาลดเยอะเปล่าอ่ะ <laughs> นี่ นี่ก็จะมี Ultratech มาแสดงจัดแสดงตรงนี้นะครับ ราคาพิเศษด้วย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คให้เด้อสำหรับราคานะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันได้ใหม่ในไลฟ์หน้าครับการ์ดจอคงไม่น่าหมดวันแรกไม่ไม่น่าหมดครับ แรม จี พี ยู ในงานราคาขึ้นเหมือนข้างนอกไหมเดี๋ยวรอติดตามกันในงานอีกทีนะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราติดไว้นะ มาแล้วอย่าลืมมาเตือนด้วยเดี๋ยวพาดูกันเซต เอ เอ็ม ดี ตอนนี้นะครับ message ผิดพลาดนิดนึงตัวที่เป็นโต๊ะจะเป็นเซต เอ เอ็ม ดี ไม่ใช่เป็นเซตดิเป็น เอ เอ็ม ดี Notebook นะครับเป็น เอ เอ็ม ดี Notebook นะฮะไม่ใช่เซตตอนนี้ต้องขออภัยด้วยผมได้ message มาแล้วผมเข้าใจผิดเองนะครับก็คือ เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็จะเป็น สามหมื่น ขึ้นไปสำหรับโน้ตบุ๊กจะได้ตัวเก้าอี้นะครับแต่เซตเนี่ยจะเป็นของแถมตามรายชิ้นนั่นเองนะครับมีส่งถึงบ้านไหมคุณณัฐวุฒินะครับมีสามร้อยบาทส่งถึงบ้านนะฮะแล้วก็ออนไลน์ได้วันไหนนะครับสามารถสั่งที่ตัว Speed Gaming ในออนไลน์ได้ตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปนะครับโอเคนะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์พรุ่งนี้เด้อสวัสดีจ้า